ทุกวันนี้มีโรคระบาดร้ายแรงมากมาย หลายคนเลย มองหาวิธีป้องกันด้วยการ ซื้อวิตามินซีมาเพิ่มภูมิคุ้มกัน เพื่อป้องกันตัวเองจากโรคภัยร้ายๆทั้งหลาย ร่างกายเราต้องการวิตามินซีต่อวัน 1,000-3,000 มิลลิกรัมต่อวัน แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีผลวิจัยออกมาว่าการที่เรากินวิตามินซีเม็ด 500 มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัมต่อครั้งนั้นร่างกายเราสามารถดูดซึมได้แค่ 200-400 มิลลิกรัมต่อครั้งเท่านั้น และข้อควรระวังในการทานวิตามินซีแบบเม็ด ควรดื่มน้ำตามมากๆ 1-2 แก้วเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการตกตะกอนแล้วทำให้เกิดโรคนิ่วได้